สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับปอนจะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวของการตีปราสาทไอรีนกันดีกว่าครับ ซึ่งปราสาทไอรีนเนอะมันจะเป็นปราสาทวันอังคารนั่นเองครับ แล้วก็ตัวของคะแนนครับสำหรับวันนี้ปอนทำได้อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านนั่นเองครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Re:BIRTH ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี 1 แถม 1 และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด 25%แถมยังมีช่องทางการเติมเงินที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมเงิน S Pay Later ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น ปราสาทไอรีนหรือว่าปราสาทแห่งโฟดีนานั่นเองครับสำหรับวันนี้ปอนทำได้อยู่ที่2ล้าน1นั่นเอง แต่จริงๆแล้วครับถ้าเกิดเรียงลำดับดีๆ หรือว่าถ้าเกิดมีของที่ดีกว่านี้ครับก็อาจจะทำให้อันดับหรือว่าคะแนนครับเพิ่มไปมากกว่านี้นั่นเอง แต่ว่าตัวของของปอนครับอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แล้วก็มันยังขาดบางส่วนไปนั่นเองครับ มันยังไม่สมบูรณ์แบบเนาะแต่ว่าตรงที่ปอนสมบูรณ์แบบครับ มันก็จะมีอยู่ตรงที่ปอนได้ปลด C ทั้งหมด 6 ดาวครับผมทั้งหมดทุกตัวแล้วนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของลูลี่ครับลีน่าแล้วก็ตัวของบิสกิตครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวของ mihoyo นั่นเองครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของโคอี้ครับก็น่าจะ 42 กันแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษครับผมก็คือจะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นั่นเองครับคือถ้าเกิดใครที่ทำเป็นตัวของ 6 ดาวเลยใช่ไหมครับตัวของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับมันจะ buff ตัวของ damage ให้กับทีมเราค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับแล้วก็นอกจากนี้ครับเมื่อเราทำการ off ไปข้างล่างอีกครับผมปลดตัวของค่าความสนิทใช่ไหมครับแล้วก็ปลด off ต่างๆครับให้กับตัวของสัตว์เลี้ยง ตัวของสัตว์เลี้ยงจะเก่งขึ้นแบบมากๆเลยครับตัวนี้แหละครับปอนรอให้มัน 6 ดาวเสร็จแล้วปอนก็น่าจะปั้นตัวของตัวนี้ครับให้มี off ตัวของ off รองที่ค่อนข้างสวยเลยครับเพราะว่าปอนเน้นตัวของ PVE มากกว่านั่นเองครับเพราะว่าตัวของคอนเทนต์ PVE ครับไอตัวของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับหรือว่าวินดี้ตัวนี้ครับมันจะทำให้เราสามารถเก็บตัวของคะแนนต่างๆครับแล้วก็สามารถทำให้เราได้รับตัวของของรางวัลต่างๆครับจากตัวของด่านที่มีบอสนั่นเองครับและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของสวมใส่ที่ปอนใช้อยู่ครับณตอนนี้นะ ลูลี่ครับจะเป็นตัวของเซตที่เป็นเซตตีบอสนั่นเองครับคืออัตราคีครับจริงๆคืออาจจะเรียกว่าทำให้ถึง100กันเลยก็ได้ครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ตัวของโคอี้ครับทำการกด buff ก่อนนะก็สามารถปั้นตัวของอัตราคีครับให้น้อยลงกว่านี้ได้ครับแล้วก็ที่เหลือไปเพิ่มเป็นตัวของความเสียหายคีก็ได้นั่นเองครับซึ่งตัวของโคอี้ครับเราก็จะสามารถใช้ตัวของ skill นี้ครับในการ buff ให้กับทุกคนครับก่อนเข้า turn ไปที่ตัวของบอสนั่นเองครับซึ่ง buff ครับมันจะอยู่ที่3 turn เนอะแล้วก็จะทำให้ได้ตัวของอัตราคีอยู่ที่ 27% ครับแล้วก็จะได้ตัวของพลังโจมตี 15% เลยนั่นเองครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยและตัวของลีน่าครับของปอนจะใช้เป็นตัวของเซตเลือดนะทั้งหมดเลยครับเลือดของลีน่าครับจะอยู่ที่ 15,000 ฮิวแรงมากๆครับแล้วก็ตัวของบิสกิตครับจะใช้เป็นตัวของ damage นะเพราะว่าบิสกิตครับเวลาเข้าไปในตัวของปราสาทครับที่เป็นปราสาทสายเวทในการโจมตีเนาะมันต้องใช้เป็นตัวของสายคีนั่นเองครับเพื่อที่จะใช้ตัวของ skill นี้ครับในการทำ damage ใส่ตัวของห้องแรกนั่นเองครับ แล้วก็ห้องที่2ครับเราจะใช้เป็นตัวของ mihoyo นั่นเองครับในการจัดการกับห้องที่2ซึ่งสามารถใช้ตัวของ mihoyo ครับใช้ตัวของเซตคิก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นตัวของเซตที่ตีบอสครับสามารถใส่อัตราคิครับผมอยู่ที่ 73% เลยก็ได้นะครับแล้วก็พยายามให้ตัวของโคอี้ครับทำการวน buff ให้ buff ไม่ขาดนั่นเองครับตัวของ mihoyo ก็จะคิได้ตลอดเวลานั่นเองแล้วก็ตัวของคี damage ครับมันก็สามารถเร่งขึ้นไปได้นั่นเองครับแต่ว่าของปอนครับหาของไม่ได้จริงปอนก็เลยต้องใช้ตัวของอัตราคิไปก่อนนั่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เดินเล่นนะไม่ว่าเมื่อไหร่
ซึ่งในตอนแรกครับปอนจะใช้ตัวของบิทกิตนะในการเคลียร์ตัวของด่านแรกนั่นเองครับแล้วก็ด่านที่2ครับจะใช้เป็นตัวของ mihoyo ซึ่งตัวของ mihoyo เนี่ยครับมันจะแรงเมื่อติดจุดอ่อนนั่นเองครับแต่ว่าตัวของของครับมันยังไม่มาจริงๆปอนก็เลยอาจจะไม่ติดจุดอ่อนนั่นเองครับ และหลังจากที่เข้าไปด่านบอสครับก็ให้ใช้ตัวของ skill buff ของบิทกิตนะแล้วก็ตามด้วยลีน่าครับแล้วก็ทำการยิงไปได้เลย1ทีครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับตัวของด่านที่2ครับเราสามารถ buff ตัวของโคอี้ไปก่อนได้นะแต่ว่าของปอนครับตัวของเลือดครับปอนเคยลองแล้วนะตัวของเลือดตัวของลูลี่ของปอนครับมันทนไม่ถึงด่านสุดท้ายปอนก็เลยใช้เป็นตัวของ loop อย่างนี้ไปก่อนนั่นเองครับ นี่ครับพอพุ่งแหลนมาปุ๊บให้ทำการกด skill บนของ mihoyo ทันทีครับ มันจะทำการลด turn ของ skill buff ของฝ่ายศัตรูนั่นเองครับ แล้วก็ใช้ตัวของ skill ล่างของ mihoyo นะในการทำให้เวทบางเบานั่นเองครับโดน skill เวทแรงขึ้น แล้วก็ต่อด้วยการยิงของลูลี่นั่นเองครับ จากนั้นก็ดูเลือดได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเลือดลดแล้วก็สามารถฮิวได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ลดครับก็สามารถ buff เป็นตัวของโคอี้ได้ก่อนนั่นเองครับ
มาเต้นรำกับฉันไหมคะ
แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปนะจนกว่าจะโดนพุ่งแหลนอีกทีหนึ่งครับพอเวลาโดนพุ่งแหลนอีกทีหนึ่งครับให้เราทำการกด skill บนของ mihoyo นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ skill พุ่งแหลนครับมันจะมาหลังจากตัวของ skill นี้นั่นเองครับ หลังจากที่ไอรีนใช้ตัวของ skill 2
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ skill เนี่ยครับเราต้องใช้ตัวของ skill บน mihoyo นะในการทำการโจมตีนั่นเองครับไม่อย่างนั้นเราอาจจะร่วงก่อน แล้วก็สามารถวน loop อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเลยครับ หลังจากนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าตัวของไอรีนครับจะไม่จัดการตัวของลูลี่เราหรือว่า mihoyo เรานั่นเองครับคือ3ตัวหน้าตัวนี้ครับเราสามารถจัดการได้แต่ว่าถ้าเกิดลูลี่กับ mihoyo ตายปุ๊บตัวของ damage เรามันจะหายไปแบบว่าทันทีเลยครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไรเนาะตัวของไอรีนครับเน้น damage กับลูลี่แล้วก็ mihoyo แบบหนักๆเลยครับลูลี่โดนดอกเดียวหายไปเลยคือจริงๆคือ3ตัวนี้ครับมันยังโดน skill แล้วก็รับ skill ไหวใช่ไหมแต่ว่าลูลี่ครับโดนนัดเดียวแล้วก็จอดไปเลย ไม่งั้นครับตัวของคะแนนอาจจะมากกว่านี้ครับเพราะว่าลูลี่ skill วนมาทันครับ และนี่ก็จะเป็น damage รวมครับผมซึ่งตัวของลูลี่จะทำได้อยู่ที่1.4 ล้านครับแล้วก็ mihoyo อยู่ที่ 600,000 นั่นเองครับ คือถ้าเกิดได้ตัวของของต่างๆครับที่มันมี option ที่ดีกว่านี้ก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านี้นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับการตีปราสาทครับการอัพ C ตัวของตัวละครครับค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยครับ แต่ว่านอกจากการอัพ C แล้วครับตัวของการอัพ skill ของตัวละครครับก็ยิ่งจำเป็นมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของลูลี่ครับเป็นตัวของ skill 2 3 แล้วก็ 4 ครับซึ่ง skill สำคัญที่สุดครับจะเป็นตัวของ skill 3 นั่นเองครับมันจะทำ damage ค่อนข้างแรงมากๆเลยเป็นตัวของ skill damage ที่แรงที่สุดครับและตัวของ skill ที่4ครับที่เป็นตัวของ skill passive ครับซึ่งตัวของ skill นี้ครับมันจะทำให้เพิ่มปริมาณความเสียหายเวทครับที่สร้างขึ้นนะแรงขึ้นนั่นเองครับและต่อมาครับจะเป็นตัวของโคอี้นั่นเองครับโคอี้ครับ skill สำคัญจะเป็นตัวของ skill ที่ 3 ที่เป็นตัวของการเพิ่มอัตรา critical ครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้กับเพื่อนนั่นเองครับแล้วก็ตัวของ skill passive อันที่4ครับเมื่อทำการใช้ skill ของตนเองครับ1ครั้งจะทำการ heal ครับผมตาม HP สูงสุดนั่นเองครับของผู้ร่ายอยู่ที่ 22% เลยครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะลดภาระให้กับตัวของทีมนั่นเองครับเพราะว่ามันจะไปทำการ combo กับตัวของลีน่านั่นเองครับจะเป็นตัวของ skill 1ของลีน่านะเพราะว่าตัวของลีน่าครับยังไงแล้วครับก็ต้องอัพตัวของการโจมตีปกตินั่นเองเป็นการทำให้ทีมครับมีโอกาสมีชีวิตรอดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเมื่อโจมตีปกติครับมันจะฟื้นฟู HP ครับเท่ากับ 7% ของ HP สูงสุดของผู้ร่ายนะหรือว่าตัวของลีน่าเองนั่นเองครับแต่ว่าจะมี heal ตนเองนั่นเองซึ่งตัวนี้แหละครับมันจะทำให้ heal เพื่อนได้ค่อนข้างแรงมากๆเลยครับ 7% ของ 15,000 เนี่ยครับก็แรงมากๆแล้ว แล้วก็นอกจากนี้ครับการอัพ skill ที่ 3 แล้วก็ skill ที่ 4 ครับมันจะทำให้ buff damage ให้กับเพื่อนค่อนข้างแรงมากๆครับแล้วก็ C สำคัญของลีน่าครับจะเป็นของ C2 ครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้ของทีมโหดยิ่งขึ้นครับก็จะเป็นของ C6 เลยนั่นเองครับตัวของลีน่าครับถ้ายิ่งปลด C สูงยิ่งดีครับและต่อมาครับจะเป็นตัวของบิสกิตนั่นเองซึ่งบิสกิตครับมันจะดีตั้งแต่ C2 เลยเนาะแต่จริงๆคือแค่มีก็ค่อนข้างดีแล้วครับแล้วก็ทำการอัพ skill ครับจะเป็นตัวของ skill ที่ 2 แล้วก็จะเป็นตัวของ skill ที่ 4 นั่นเองครับซึ่งตัวของ skill ที่2เนี่ยครับมันจะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนหนักขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ตีบอสแรงขึ้นนั่นเองค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแล้วก็นอกจากนี้ครับตัวของ passive ครับมันจะทำให้ลดพลังป้องกันครับของฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ 24% ครับแล้วก็ เมื่อทำการปลด C2 ครับมันจะลดทอนการโจมตี 5 เป้าหมายครับของฝ่ายตรงข้ามที่ทำต่อเรานะ เช่น ถ้าเกิดโดน 5 เป้าหมายครับโดนมา 100%ครับก็จะลดเหลือแค่ 80%นั่นเองครับแต่ว่าจะลดแค่ 5 เป้าหมายนะ ถ้าเกิดเป็น skill 3 เป้าหมายจะไม่ลดครับและนอกจากนี้ครับตัวของ C6 ครับมันจะทำให้ buff ตัวของ buff นี้ครับ จากตอนแรกใช่ไหมครับอยู่ที่ 1 เป้าหมายครับกลายเป็น 2 เป้าหมายนั่นเองกลายเป็นว่าทั้ง mihoyo แล้วก็ลูลี่ครับได้ตัวของ buff damage ตรงนี้เพิ่มขึ้นไปนั่นเองครับทำให้ทีมครับโคตรแรงเลยครับและต่อมาครับตัวของ mihoyo ครับจะเป็นตัวของ skill passive นั่นเองครับซึ่งตัวของ skill passive เนี่ยครับมันจะทำให้ตัวของ mihoyo ครับมีโอกาสอยู่รอดเลยนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อตัวของ mihoyo ตายไปใช่ไหมครับมันจะเกิดผลอำนาจ1ครั้งนั่นเองครับซึ่งตัวอำนาจตัวนี้ครับมันจะเป็นการเด้งเลือดขึ้นมาทันทีนะสูงสุดเท่ากับ 30% ของ Max HP ของ mihoyo นั่นเองครับ แล้วก็รองลงมาครับตัวของ skill 2แล้วก็ skill 3ครับก็สามารถอัพได้เช่นกันครับถ้าอยากจะได้ตัวของ damage ที่ค่อนข้างสูงครับและสุดท้ายครับจะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงนะซึ่งตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยจะเป็นตัวของวินดี้นั่นเองครับเป็นตัวที่สำคัญที่สุดอยากจะให้เปิดเป็นตัวแรกครับเพราะว่าตัวของวินดี้ครับตัวเดียวสามารถไปตีบอสได้ทุกคอนเทนต์เลยครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทหรือว่าบอสเงาหรือว่าแม้กระทั่ง100ชั้นหรือว่าแม้กระทั่งตัวของหอคอยที่เป็นหอคอยบททดสอบตนเองครับ ตัวนั้นค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยถ้าเกิดใครที่ทำเป็นตัวของ6ดาวได้แล้วก็ปลดตัวของศักยภาพได้ครับจะยิ่งทำให้ damage พุ่งขึ้นมากเลยครับโอเคครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำตรงไหนครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ